สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel
และขอต้อนรับเข้าสู่วันวาเลนไทน์วันที่ทุกคนมอบความรักให้แก่กันด้วยค่ะ
และยังตรงกับวันสำคัญคือวันมาฆบูชาครับ ซึ่งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงที่เป็นคู่รักกัน อย่าลืมไปไหว้พระ เวียนเทียน ฟังเทศน์ที่วัดกันนะครับ
ว่าแต่วันนี้คุณตั๊ดมีเรื่องราวของคู่รักมาฝากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แหมแต่คุณขวัญรู้แล้วดิฉันไม่เล่าดีกว่าค่ะ
อ้าว
พูดเล่นค่ะ
อืม
Deaf Society วันนี้เป็นเรื่องราวความรัก ของสาวหูหนวกชาวไทยกับหูดีชาวญี่ปุ่น ทั้งสองรักกันได้อย่างไร ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง เราไปชมเรื่องราวสุดพิเศษใน Deaf Society กันเลยค่ะ
วันแห่งความรักที่ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นความรักที่อบอวลไปด้วยแต่ความมวลแห่งความรักนะคะแต่วันนี้ช่วง Deaf Society วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความรักของคนหูหนวกไทยนะคะ คนญี่ปุ่นคนหูดีนะคะสองคนมีความรักน่าอัศจรรย์ใช่ไหมคะอ่าวันนี้เราได้เชิญมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ และที่พิเศษเราได้เชิญอาจารย์ล่ามนะคะ ที่เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นค่ะมาแปลเป็นไทยให้เราได้รับรู้นะคะ และมีล่ามภาษามือด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อเชอรี่ค่ะ
僕の名前はシンです。よろしくお願いします。
คุณชินครับ ผมอาจารย์ปตยุทธ์ครับ อาจารย์จากภาควิชาญี่ปุ่นธุรกิจครับ
ล่ามภาษามือไทยเดฟครับ คุณเชอรี่นะคะคุณชินเจอกันที่ไหนคะ พบกันครั้งแรกในวันสงกรานต์ค่ะวันสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะคะ คุณ แล้วพบรู้สึกประทับใจในความรักบ้างไหมคะที่เจอครั้งแรกมีค่ะครั้งแรกที่พบกันนะคะแต่หัวใจยังยังไม่ได้รักกันทีเดียวนะคะต้องรอดูระยะเวลาก่อนนะคะดูนิสัยใจคอก่อนว่าหน้าตาเขาจะคนยิ้มแย้มแจ่มใสไหมมีความสุขไหมอะไรตรงนี้นะคะต้องคุยคุณชินรู้สึกยังไงไหมรู้สึกประทับใจไหมคะ
彼女に初めて会ったのはあのどういうふうに印象がありましたか？
初めて会った時は、えー、すごく表情が豊かな人だなと思いました。で、あと僕はそれまで聴覚障害者の人と一回も接したことがなかったので、あの戸惑ったというか、どう接したらいいかがわからなかったっていうのがあります。で、それよりも何よりも初めて会った時、彼女がアフロヘアのカツラをかぶっていて、僕はそれを彼女の地毛だと思い込んでいたので、それに一番戸惑いました。
ตอนที่ได้พบคุณเชอรี่ครั้งแรก คุณชินก็รู้สึกว่าคุณเชอรี่เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสครับ แต่ก็รู้สึกประหม่านิดหน่อยเพราะว่าไม่เคย ติดต่อสื่อสารกับคนที่หูหนวก แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือที่เขารู้สึกประทับใจก็คือคุณเชอรี่เนี่ยใส่วิกผมทรงแอฟโฟฟูฟ่องทำให้รู้สึกประทับใจรู้สึกเป็นคนที่น่าน่าสนใจน่าสนุก ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยคุณชินกับคุณสื่อสารกันยังไงคะคุณเชอรี่สื่อสารยังไงระหว่างหูหนวกกับหูดีสื่อสารยังไงคะยากลำบากไหมคะยากไหมคะ แบบไหนคะสื่อสารกันยังไงคะสื่อสารเออโดยใช้แบบว่าสีหน้าท่าทางลักษณะท่าทางกินข้าวใช้มือแบบธรรมชาตินะยังไม่ใช่แบบภาษามือหูหนวกโดยตรงนะทีนี้ชี้จะใช้ภาษามือชี้เอานะครับแบบธรรมชาติชี้นู่นชี้นี่ สีหน้าท่าทางครับ แต่ถ้าคุณคุณชินบินไปญี่ปุ่นแล้วคุณเชอรี่อยู่เมืองไทยเนี่ย และสื่อสารกันยังไงคะ มีสื่อสารกันต่อค่ะคือใช้แลกอีเมลกันนะคะไฮไฟก็ติดต่อกันแลกกันคุยกันตลอดแล้วก็เราบอกมือบ๊ายบายก็มีเสียใจร้องไห้มาตอนที่เขาบินไปญี่ปุ่นก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะก็แอบไปร้องไห้ไปซับน้ำตาเช็ดน้ำตาก็ไม่อยากให้เขาเห็นนะไม่อยากให้เขาคิดหนักค่ะไม่อยากให้คุณชินคิดหนักอายด้วยแล้วก็ไม่เป็นไรก็แล้วก็ไปก่อนแล้วก็พิมพ์สื่อสารกันเช้าเที่ยงเย็นทั้งวันตลอดทั้งวันคิดถึงมากเหมือนกันก็ติดต่อทางอินเทอร์เน็ตใช้อะไรพิมพ์คะใช้ภาษาอังกฤษค่ะใช้ภาษาอังกฤษค่ะใช้ภาษาอังกฤษพยายามใช้ความพยายามก็แปลมาจากไทยเป็นอังกฤษพยายามคุยแล้วคุณชินอังกฤษได้ไหมคะบอกได้ค่ะได้ได้นิดๆหน่อยๆค่ะ โอ้อยู่กันนานกี่ปีแล้วคะห้าปีค่ะห้าปีคุณเชอรี่บอกห้าปีโอ้นานมากเลยค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยรู้สึก รักประทับใจดีมากแต่ว่า คำความรักความหมายความรักของความว่าความรักว่าว่ายังไงคะ ความรักของเขาครั้งเนี้ยความหมายว่าอืม อยากให้มีครอบครัว เป็นครอบครัวที่ใหม่ที่มีการเดินแก่เฒ่าแก่เฒ่าด้วยไปได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ คุณชินล่ะคะสำคัญตรงเนี้ยคุณรักคุณเชอรี่ตรงไหนคะ
ชินさんにとっては、あの、シャリーさんに愛することはどうしてですか？
はい。知り合ってごねん弱になるんですけれども、まあ、今でも可愛くて仕方ないと感じています。あの、それは、まあ、彼女がとても明るいところだったり、あと彼女がよく笑うところだったり、僕たちはよく喧嘩をするんですけれども、ひどい喧嘩をしても、えー、一晩寝て翌朝にはコロッとそれを忘れているような性格であったり、そういったところが今思いつく好きな理由です。
คบกันมาห้าปีครับก็มีช่วงเวลาที่ ทะเลาะกันบ้าง หรือแบบไม่พูดไม่จากันเลยก็มี ไม่พูดกันเป็นวันๆเลยก็มีแต่ตอนที่คุณเชอรี่หัวเราะหรือตอนที่คุณเชอรี่ยิ้มเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึก มีความสุข อืมก็เลยคบกันมาได้ โดยที่ภาษาเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคครับ
ดิฉันอยากอยากให้เป็นดิฉันเป็นตัวอย่างนะคะให้มีการสนับสนุนให้คนหูหนวกกับคนหูดีเป็นแฟนกันได้นะคะแต่ใครสนใจมีแฟนจริงก็อยากให้มีหาคนดีๆสื่อสารกันเข้าใจง่ายๆเหมือนกับว่าอย่าไม่สนใจไม่สนใจเลยไม่เอาแต่ว่าสำคัญที่ใจมากกว่านะพยายามการต่อสู้มากกว่าเรื่องนี้
อืม
ว้า ว
น่าอิจฉาเมื่อไหร่ขวัญจะมีแบบเขาบ้างนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแฟนไม่มีแต่ก็มีคุณพ่อคุณแม่ให้เรากลับไปกอด ไม่จำเป็นต้องให้ความรักกับแฟนอย่างเดียว
อืม
วันนี้ฝนต้องกลับไปกอดทั้งสองท่านแล้วล่ะค่ะ
อื ม
ถูกต้องครับ น้องๆวัยรุ่นก็ต้องเข้าใจใหม่ว่า วันวาเลนไทน์มอบความรักให้ใครก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ผู้ใหญ่ พ่อ แม่ ครู เพื่อน หรือคนที่เรารักต่างๆ อย่าคิดว่าต้องให้ความรักกับแฟนอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อืม
ผู้หญิงนะคะก็ไม่ควรแสดงออกจนเกินงาม หญิงไทยเราต้องเรียบร้อยวางตัวให้เหมาะสม
อืม
อืม
ใช่ค่ะ น้องฝนก็ต้องระวังผู้ชายที่มาจีบนะคะ ถ้าเขาชวนไปไหนกลางคืนอย่าไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝนรู้ ผู้ชายแบบเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
สาวๆคุยเรื่องรักๆเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นไปชมช่วง Deaf Sport กันดีกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ผมจะแนะนำกีฬาที่คุณผู้ชมเล่นคนเดียวไม่ได้ ต้องหาคู่มาเล่นด้วย เราไปชมกันครับ ก่อนที่จะเรียนรู้พื้นฐานการเล่น คุณผู้ชมต้องจับไม้แบตให้ถูกก่อนเป็นหลักสำคัญนะครับ ไม้นี้มีอีกชื่อว่าไม้แร็กเก็ต วิธีจับคือผู้ที่ถนัดมือขวาให้ใช้มือขวาจับ ยื่นมือออกมาเหมือนการ shake hand นิ้วทั้งสี่กำรอบไม้ แต่ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่บนสันเพื่อบังคับไม้ ส่วนคนที่ถนัดซ้ายวิธีจับเหมือนกันครับ เรารู้วิธีจับไม้ไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีจับลูกขนไก่ลูกนี้นะครับ การจับลูกขนไก่มีความสำคัญต่อการเสิร์ฟมาก วิธีการจับมีสามวิธี หนึ่ง จับลูกแบบรูปถ้วย สอง จับลูกแบบปากคีบ สาม จับลูกที่ฐาน ลูกโยนคือลูกที่ตีพุ่งในระดับสูงทำมุม เก้าสิบ องศาครับ ตีไปฝั่งตรงข้าม เก้าสิบ องศาก่อนจะตกลงมา วิธีการตีคือเมื่อคู่ต่อสู้ตีมาให้เรางัดลูกจากสองแบบนี้ รับหลังมือเรียกแบ็คแฮนด์ รับหน้ามือเรียกโฟร์แฮนด์ครับ ในเกมแบดมินตันลูกตบเป็นลูกที่เด็ดขาดและสำคัญ โดยตีจากที่สูงแล้วกดลงสู่เป้าหมายอย่างรุนแรง และเป็นลูกที่พุ่งด้วยความเร็วสูงสุดครับ เพื่อบีบคู่ต่อสู้ให้เป็นฝ่ายรับตอบโต้ไม่ทัน ที่สำคัญเป็นลูกฆ่าที่ทำให้เราได้คะแนนครับ คุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ การตีอีกแบบหนึ่งคือ ลูกหยอด ระหว่างที่ตีโต้ไปมาเราสามารถหลอกคู่ต่อสู้ ให้วิ่งมาด้านหน้าเพื่อเปิดพื้นที่ด้านหลังได้ โดยใช้หลังมือหรือหน้ามือตีลูกเบาๆ ลูกนี้ทำให้คู่ต่อสู้เสียคะแนนได้ครับ คุณผู้ชมอยากเล่นแล้วใช่ไหมครับ ไม่ยากด้วยมาลองเล่นดูนะครับ ทั้งสนุกและทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
อืม
อืม
แบดมินตันเหมือนจะเล่นง่าย แต่จริงๆแล้ววิธีการเล่นต่างจากเล่นที่บ้านใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ แล้วคุณผู้ชมที่ชอบเล่นกีฬาหากเล่นถูกวิธีก็จะเกิดประโยชน์
อืม
แต่หากเล่นตามใจตัวเองก็จะไม่เกิดประโยชน์ครับ
โอ
อื้ ม
แล้วพี่ต้นมีคู่เล่นแบดมินตันหรือยังคะ
อืม เรื่องของผู้ใหญ่เขาเด็กๆไม่เกี่ยว
อืมค่ะค่ะไม่ยุ่งก็ได้แหมฝนว่าจะแนะนำเรื่องดีๆเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ให้พี่ต้นสักหน่อยเนี่ย
อืม <laughs>
เรื่องราวดีๆในวันวาเลนไทน์ต้องเกี่ยวกับของขวัญที่ฝนนั่งหอเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฝนจะมาแนะนำของขวัญวันวาเลนไทน์พิเศษสำหรับผู้ชายที่ชอบลืมไม่สนใจแฟนจนโดนงอนแล้วอยากหาของขวัญมาง้อแฟนค่ะ
อ๋อ
ว้าว
เรามีของขวัญที่ผู้หญิงเห็นแล้วหายงอนทันทีสนใจไหมคะพี่ต้น
อื มสนใจครับ
อ๋อ
สนใจครับ สนใจครับ
งั้นเราไปชมช่วง Deaf In Trend กันเลยค่ะ